ฮัลโหล สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่ซินนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยพี่ซินก็จะมาทบทวนสูตรเนาะเกี่ยวกับเรื่องของงานแล้วก็กำลังให้กับน้องๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งานเลย งานเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือ work ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวย่อของ work ก็คือ ดับเบิลยู นั่นเองค่ะ คราวนี้เราจะคำนวณหางานทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างไรเนาะ เราก็จะใช้สูตรคือ W ก็คือ work นะ เท่ากับ F คูณ S โดยที่ F นะคะก็คือมาจาก force แรง เสมอเลยว่าแรงต้องมีหน่วยเป็นนิวตัน แล้วก็ S นะ ต้องเป็นการกระจัด การกระจัดจะมีหน่วยเป็นเมตร การกระจัดก็คือจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายมันห่างกันเท่าไหร่นะคะ อันนั้นคือการกระจัด คือไม่ได้ดูว่าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ อย่างเช่นว่าสมมุตินะ นี่บอกว่ามีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่ง อ่า ตอนแรกอยู่ที่จุด A ตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็แบบ เอ้ย เราอยากจะเคลื่อนที่โต๊ะตัวเนี้ยให้มันไปอยู่ที่จุด B พอเราเคลื่อนไปแล้วเราไม่พอใจ อ่า พอเราเคลื่อนมันมาอยู่ที่จุด B แล้วเราไม่พอใจเราบอก อุ๊ย อยู่ที่จุด A เหมือนเดิมดีกว่า เราย้อนกลับไปที่จุด A นั่นหมายความว่าจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายอ่ะ มันคือจุดจุดเดียวกัน การกระจัดก็จะเป็นศูนย์นะคะ การกระจัดจะเป็นศูนย์เมตร ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่การกระจัดเป็นศูนย์ก็จะทำให้ work เป็นศูนย์ด้วย หรือถ้าเมื่อไหร่ที่แรงนะคะ ไม่มีการออกแรง อ่า ก็แน่นอนเนาะ พอมันไม่มีการออกแรง แรงเป็นศูนย์ ก็จะทำให้ work เป็นศูนย์ด้วย ตรงไปตรงมานะคะ คราวนี้หน่วยของ work คืออะไร อ่า หน่วยของงานนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามจำไว้เสมอเลยนะ ถ้าเราเอาตัวเลขคูณกัน หน่วยของมันต้องคูณกันด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นนิวตันที่คูณอยู่กับเมตร หน่วยก็เลยได้เป็นนิวตันเมตร นิวตันเมตรเนี่ยเราสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าเป็นจูลนั่นเองค่ะ นิวตันเมตรหรือว่าจูล ดังนั้นแล้วงานก็จะมีหน่วยเป็นจูลนะคะ เขาจะใช้คำว่าจูลมากกว่านิวตันเมตร แต่ให้น้องรู้ว่ามันคืออันเดียวกันนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นการที่งานมันสามารถที่เป็นศูนย์ได้เนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นปริมาณเวกเตอร์เนาะ งานเป็นศูนย์ได้เมื่อไหร่บ้าง ถ้าเกิดว่าแรงเป็นศูนย์ก็คือไม่มีการออกแรง หรือว่าการกระจัดเป็นศูนย์ก็คืออย่างที่เป็นยกตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้นี้ว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปแล้วแล้วกลับมาที่จุดเดิม อันนั้นจะถือว่าการกระจัดเป็นศูนย์ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือแรงแล้วก็การกระจัดตั้งฉากกัน แรงและการกระจัดตั้งฉากกัน ตัวอย่างเช่น มี มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ แบกของ ไว้บนไหล่ การที่แบกของไว้บนไหล่เนี่ยจะทำให้แรงมีทิศทางชี้ขึ้นถูกไหมคะ เพราะว่าเขา แบกของขึ้นไปบนไหล่เนาะ แรงมีทิศทางชี้ขึ้น แล้วเขาเดินไปในแนวราบหรือว่าเดินไปข้างหน้าเนี่ย ได้อ่าสมมตินะ ได้การกระจัด สิบ เมตร สมมุติว่ามันมีการกระจัดเกิดขึ้น มีระยะทางเกิดขึ้น แต่เนื่องจากว่าแรงกับการกระจัดมีทิศทางตั้งฉากกัน เห็นไหมมันคืออันนึงเป็นแกน x ก็คือการกระจัดเป็นแกน x แล้วก็แรงเป็นแกน y พอมันตั้งฉากกันแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้งานมีค่าเป็น ศูนย์ ศูนย์ นั่นเอง อ่า เป็นแบบนี้นะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรของกำลังกัน กำลังเนี่ย ภาษาอังกฤษคือ power เพราะฉะนั้นตัว P เป็นตัวแรกใช่ไหม เราก็จะใช้ตัวแปรแทนกำลังก็คือ P นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะมาจากตัวอักษรตัวแรกของภาษาอังกฤษของเราเนาะ กำลังนะคะ เราสามารถหาได้จากสูตร P เท่ากับ W ส่วน T W ก็คือ work เนาะ แล้วก็ T คือ time นะคะ คือเวลานั่นเอง หรือ W เนี่ยเราสามารถแจกแจงออกมาได้เป็นว่า W เท่ากับ F คูณ S แล้วเราก็ส่วน T เหมือนเดิมเป็นแบบนี้ นะก็คือจากสูตรก่อนหน้านี้เนาะว่า W เท่ากับ F คูณ S ทีนี้ค่ะ ตรงเนี้ย S ส่วน T เนี่ย มันคือเรื่องที่เราเคยเรียนมาแล้วว่า V เท่ากับ S ส่วน T ถูกไหมคะ ดังนั้นแล้วเราก็จะสามารถแทนค่า ได้เป็นว่า F คูณอยู่กับ V นั่นเอง แสดงว่ากำลังเราสามารถหาได้จากนำงานส่วนด้วยเวลา หรือแจกแจงจากงานก็คือ F คูณ S ส่วนด้วย T หรือจะแปลงออกมาได้เป็นแรงที่คูณอยู่กับความเร็วนั่นเอง ดังนั้นแล้วอ่ะแต่ละอันแทนตัวแปรอะไรบ้างที่มาทวนให้นะ W นะคะก็คืองานจากเมื่อกี้นี้ที่เราได้ในหน่วยของจูล แล้วก็ T คือ time นะคะคือเวลา เวลาในหน่วยของวินาที S คือ second นะคะวินาที F คือ แรงเนาะ อันเดิมเลยค่ะ แรงในหน่วยของนิวตันนะคะ แล้วก็ S คือการกระจัด ตรงนี้ F ก็คือแรงค่ะ ในหน่วยของนิวตัน V V อันนี้คือความเร็ว ในหน่วยของเมตรต่อวินาที ดังนั้นแล้วสุดท้ายเนี่ยกำลังมีหน่วยเป็นอะไรเอ่ยจำได้ไหมว่าบินบอกว่าถ้าเรานำตัวเลขคูณกันหน่วยต้องคูณกันด้วย ถ้าเรานำตัวเลขหารกันหน่วยก็ต้องหารกันด้วย อันนี้เรานำจูลใช่ไหมงานนะคะในหน่วยของจูลหารด้วยเวลาในหน่วยของวินาที ดังนั้นเราก็จะได้หน่วยของกำลังเป็นจูลต่อวินาทีค่ะ จูลต่อวินาทีเนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัตต์ วัตต์ พี่ซินจะจำแบบนี้ว่ากำลังเป็นวัตต์ กำลังเป็นวัตต์ก็คือไม่หายสักทีเนาะกำลังเป็นวัตต์อยู่แบบนั้นนะคะกำลังเป็นวัตต์นะกำลังมีหน่วยเป็นวัตต์นั่นเองค่ะ พอเราได้สูตรเรื่องของงานแล้วก็กำลังแล้ว ถ้ายังไงเดี๋ยวพินจะลองนำตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้น้องๆได้ฝึกทำไปพร้อมกับพี่ซินดู ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวอย่างแรกกันเลย อันนี้นะคะเขาบอกว่า ออกแรงพยายาม สองร้อย นิวตันเนาะลากวัตถุ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทางตามแนวแรง สิบห้า เมตร จะเกิดงานจากแรงพยายามเท่าใด เขาถามถึงงานว่าจะได้งานเป็นเท่าไหร่ งานเนี่ยเราจะใช้สูตรว่า W เท่ากับ F คูณ S ทีนี้เนี่ยงานคืออ่าต้องเป็น F ใช่ไหมคะ F ก็คือแรง แรงในหน่วยของนิวตันก็คือตรงนี้นะคะ ที่เขาออกแรงไป สองร้อย นิวตัน เราก็เลย ค่าไป สองร้อย นิวตันนะคะ คูณอยู่กับระยะทางตามแนวแรงที่เคลื่อนที่ไปได้ก็คือ สิบห้า อ่า เราก็คูณกันนะคะสองร้อยคูณกับ สิบห้า พินก็จะเอาสองไปคูณ สิบห้า ก่อนได้ สามสิบ แล้วก็ใส่ศูนย์ไปอีกสองตัว ปึ๊บ ปึ๊บ เป็น สามพัน หน่วยก็จะเป็น ศูนย์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างข้อถัดมานะคะ ชายคนหนึ่งมีมวล หกสิบ กิโลกรัม ออกแรงผลักกำแพง หนึ่งร้อย นิวตัน โดยกำแพงไม่มีการขยับเขยื้อน ชายคนนี้ทำงานได้กี่จูล ถามถึง งาน งานเนี่ยก็คือ W ใช่ไหมว่าได้กี่จูล ทีนี้เนี่ย W นะก็จะมาจาก F คูณ S ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าออกแรงผลัก หนึ่งร้อย นิวตันค่ะ ก็คือเป็น หนึ่งร้อย ที่อยู่ตรง F ตรงนี้ใช่ไหม ต้องคูณกับ การที่ระยะทางที่มันเคลื่อนที่ไปเนาะ แต่เขาพูดว่ากำแพงเนี้ยมันไม่ขยับเขยื้อน แสดงว่าการกระจัดในข้อนี้เป็นศูนย์ ก็จะทำให้งานในข้อนี้เป็นศูนย์จูลด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าอย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ขยับไปไหน หรือขยับไปแล้วแล้วกลับมาที่เดิม ก็จะทำให้งานเป็นศูนย์ หรือว่าไม่ได้ออกแรงก็ทำให้งานเป็นศูนย์ด้วย และอีกกรณีหนึ่งคือถ้ามันเกิดการตั้งฉากกั้นระหว่างแรงแล้วก็การกระจัดก็จะทำให้งานเป็นศูนย์ด้วยค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าศูนย์จูล คำถามข้อถัดไปนะคะ ชายคนหนึ่งถือของมวล ยี่สิบ กิโลกรัม แล้วเดินไปตามแนวราบเป็นระยะทาง สิบ เมตร จงหางานที่ชายคนนี้ทำ หางานนะคะ งานก็คือ W W เท่ากับ F คูณ S เขาถือของมวล ยี่สิบ กิโลกรัม อย่าลืมนะคะว่าเราต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นนิวตันนะ จากกิโลกรัมเป็นนิวตันคูณด้วย สิบ นะคะ ก็คือค่าแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเขาถือของอ่ะต้องบอกก่อนว่าการถือของเนี่ยแสดงว่าเวลาเราให้น้องๆนึกถึงตอนที่เราถือของจริงๆเนาะ แรงของเราจะมีทิศชี้ขึ้นนะคะ ก็คือ F ตามแนวแกน Y ก็จะเป็น ยี่สิบ ที่คูณอยู่กับ สิบ นะคะ กลายเป็น สองร้อย นิวตันเรียบร้อยแล้ว แล้วเดินไปตามแนวราบค่ะ ตามแนวราบแสดงว่าตามแนวแกน x นะคะ เป็นระยะทาง สิบ เมตร ซึ่งเราจะเห็นว่ามันตั้งฉากกัน แรงกับการกระจัดตั้งฉากกันก็จะทำให้งานเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราไม่สามารถคิดแบบนี้ได้เนาะ จริงๆแล้วมันมาจากการที่ W เท่ากับ F คูณ S cos เซตานะคะ คือ cos เซตาเท่ากับ เก้าสิบ เนาะ เป็น มันก็เลยทำให้แบบกลายเป็นศูนย์ได้นะคะ แต่ว่าณตอนนี้ โอเค ให้น้องๆเข้าใจไปว่ามันตั้งฉากกันไม่ได้เนาะ ถ้าตั้งฉากกันก็จะมีค่าของงานเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ แสดงว่าข้อนี้ก็ตอบศูนย์จูลเช่นกัน คำถามข้อถัดไปนะคะ งานจากการผลักวัตถุก้อนหนึ่งมีค่า หนึ่งร้อย จูล ถ้าดำเนี่ยลากวัตถุไปเป็นระยะทาง ห้าสิบ เมตร จงหาแรงที่เขากระทำอ่ะในข้อนี้เขาให้เราหาแรงนะคะ แรงคือ F นะ ไม่ได้จำเป็นเลยว่าทุกครั้งที่เขาให้หน่วยเอ่อให้สูตรเรามาว่า W เท่ากับ F คูณ S แล้วเขาจะต้องให้เราหางานเสมอไม่เกี่ยวนะ W เท่ากับ F คูณ S มันคือความสัมพันธ์นะคะของตัวแปรทั้งหมดสามตัวนี้ เขาจะให้เราหางานก็ได้ ให้หาแรงก็ได้ หรือว่าให้หาระยะทางในการกระจัดก็ได้ ทีนี้เนี่ยเขาบอกมาแล้วว่างานจากการผลักวัตถุก้อนหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยจูลค่ะ เราก็จะแทนค่าตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยนะคะ เขาให้เราหาแรงก็คือ F ระยะที่ดำลากวัตถุไปได้คือ ห้าสิบ เมตรค่ะ เราก็จะแทนค่าเพื่อหา F โดยเราจะต้องย้าย ห้าสิบ ไปหาร ดังนั้น F ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย ถูกหารด้วย ห้าสิบ หนึ่งร้อย ถูกหารด้วย ห้าสิบ ก็คือ สอง นะคะ หน่วยของแรงเป็นนิวตัน ดังนั้นข้อนี้นะคะ ตอบแรงมีค่าเท่ากับ สอง นิวตันนั่นเอง และตัวอย่างสุดท้ายนะ บอกว่ายกของมวล ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ จากพื้นราบขึ้นวางบนโต๊ะที่สูง สอง เมตร ถ้าในการยกมวลครั้งนี้ใช้เวลาทั้งสิ้น ห้า วินาที จงหางานที่ทำและกำลังที่ใช้ในครั้งนี้ค่ะ โอเค ให้หางานกับกำลัง ก็ให้หา W นะ แล้วก็อีกอันนึงกำลังนะคะ ก็คือ P นั่นเอง เดี๋ยวเรามาหางานก่อน W เท่ากับ F คูณ S F F คือ ยี่สิบ กิโลกรัม ต้องเปลี่ยนเป็นนิวตัน การจะทำกิโลกรัม กิโลกรัมให้กลายเป็นนิวตันต้องคูณ สิบ นะคะ ก็เลยได้เป็น สองร้อย นิวตันเนาะ คูณกับการที่เขายกของแสดงว่าแรงไปในทิศแกน y ใช่ไหม และเขาก็ยกขึ้นไปวางบนโต๊ะที่สูงขึ้นไป ก็แสดงว่าอันนี้เป็น S นะคะ เท่ากับ สอง เมตร เราจะเห็นว่ามันมีทิศแกน y เหมือนกันเลย เราก็เลยสามารถคำนวณงานในครั้งนี้ได้นะ ก็เลยเป็น สอง เมตรตรงนี้ คูณกันได้ สี่ร้อย หน่วยเป็นจูล ก็จะได้หนึ่งคำตอบแล้วนะคะว่างานมีค่า สี่ร้อย จูล ทีนี้เขาให้เราหาอีกอันนึงก็คือให้หากำลัง กำลังมีสูตรว่า P เท่ากับ W ส่วน T ใช่ไหมคะ แล้วก็จริงๆมันก็จะมีสูตรต่อไปอีกใช่ไหมว่า W เท่ากับ F คูณ S ส่วน T เท่ากับ F คูณกับ V เราก็ดูว่า เอ๊ะ เขาให้อะไรมาในข้อนี้ แต่ข้อนี้เขาให้เราคำนวณงานมาแล้ว เราก็สามารถที่จะแทนค่าตรง W ตัวนี้ได้นะ ก็เลยใช้สูตร P เท่ากับ W ส่วน T ในข้อนี้นะคะ แล้วก็ได้ว่า W คือ สี่ร้อย จูล หารด้วยเวลาในหน่วยของวินาทีคือ ห้า วินาที ดูหน่วยดีๆด้วยนะ ถ้าเขาให้สมมุตินะ ให้มาเป็นนาที เราต้องเปลี่ยนจากนาทีให้กลายเป็นวินาทีก่อนนะคะตัดกัน ห้า หนึ่ง ห้า ห้า แปด สี่สิบ ก็ศูนย์นะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็น แปดสิบ หน่วยคือวัตต์นะคะ กำลังเป็นวัตต์นั่นเอง จำได้เนาะ กำลังเป็นวัตต์ไม่หายนะคะ เป็นวัตต์ตลอด และนี่นะคะก็เป็นการทบทวนเนาะในเรื่องของงานแล้วก็กำลังไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้ายังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยจ้า